เป็น สาลวโนทยานสถานที่ เสด็จดับขันธปรินิพพาน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่กุสินารา เป็นสถูป ที่พระองค์ปรินิพพานแต่ก่อนก็มีเนี่ยต้นสาระอยู่ด้านหน้าเนี่ย คือต้นลังบ้านเราครับไม่ใช่เป็นต้นดอก ใหญ่ๆสวยๆนั่นไม่ใช่นะครับอันนั้นเป็นของศรีลังกาใช่ ต้นไม้แบบนั้นจะไม่มีใน เขตบริเวณนี้ อันนั้นก็ ของแท้ original ก็จะเป็นเกิดในระหว่าง ต้นลัง นางลังคู่นางลังคู่ปรินิพพานก็นางลังคู่เป็นต้นลัง ไม่ใช่เป็นดอกใหญ่ๆสวยงามมีลูกใหญ่ๆอันนั้นไม่ใช่ เราก็ไป เข้าใจผิดเราไป เชื่อใน บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามัน <coughs> มีต้นไม้ที่มันเกิดในถิ่นใด เพราะว่าต้นไม้ที่นั้นจะไม่มีที่ บริเวณนี้ นั่นก็ คือต้นลังที่ ในสถานที่ตรงนี้ ก็เป็นของแท้เป็นต้นลัง ประสูติในระหว่างต้นลัง หรือว่าสูตรภายใต้ต้นลังนะครับเกิดภายใต้ต้นลัง แล้วก็นิพพานในระหว่าง ต้นลัง นางลังคู่นางลังคู่ก็จะมีดอก เล็กๆเหลืองอลามจะออกดอกประมาณเดือน <coughs> พฤษภาพฤษภา เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญที่ เราก็ควรที่จะเข้าใจใน ต้นไม้ที่ องค์ใดประสูติแล้วก็ปรินิพพาน ที่ สำคัญ เราก็จะได้ เข้าใจในประวัติศาสตร์เข้าใจในพระไตรปิฎก จะได้ไม่คลอนแคลนไม่ได้ ไปเชื่อในสิ่งต่างๆที่มัน ไม่ได้เป็นของจริง บริเวณนี้ก็จะมีที่อยู่ของพระสงฆ์ วิหารที่มีความเรียกว่าพระสงฆ์ก็มีความ ตั้งมั่นตั้งใจที่จะ เจริญภาวนาให้สำเร็จ สถานที่ตรงนี้ ก็จึงมีวัดเป็นวัดเป็นอะไรขึ้นมาครับแล้วก็ ถูกแบ่งพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่ สาลวโนทยานนี้ ก็มีสถูปนะแต่ว่าในยุคสมัยพระเจ้าโศกมหาราชก็ได้มา ทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับแล้วก็ต่อมาก็ได้มีการบูรณะ ให้ สมบูรณ์ที่เราที่เราเห็นนี่ ส่วนพุทธรูปนั้นก็เป็น ในยุคพศหกร้อย สมัยมัทุรามัทุราก็จะเป็น ยุคแรกก็จะเป็นพศห้าร้อยสมัยคันธราชยุคสองก็มา มัทุราที่กุสินารานี้อาจจะมีก้นหอยก้นพระเศียรก็จะมี พระเศียรที่มีก้นหอยที่ขึ้นมาแต่ว่าในยุคแรกนั้นจะไม่มีไม่มี มายุค สมัยที่ เจ็ดร้อยก็ต้องเป็นทวารวดีทวารวดีแปดร้อยก็สมัยคุปตะ มันจะมีพุทธศิลป์ที่สวยงามส่วนมากยุค คุปตะก็จะเป็น หินทราย หินทรายแดงที่ที่เขามาทำมาเสาอโศกครับ ส่วนยุค เก้าร้อยก็จะเป็นสมัยปาละหรือว่าสมัย เดี๋ยวนี้จะใช้หินดำหินดำก็จะมีลักษณะที่กำยำขึ้นมาอันนี้ก็จะมีความ ที่มีความแตกต่างกันไปดังนั้นเราก็ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ศึกษาพุทธศิลป์พุทธประวัติในยุคต่างๆก็จะ ได้เข้าใจในลักษณะ แล้วก็ พระเศียร พุทธรูปที่อินเดียจะไม่ไม่แหลมเหมือนบ้านเราครับไม่แหลมอันนี้ก็เป็น ลักษณะที่แม้แต่พระบาทแม้แต่นิ้วพระหัตถ์ ก็ยังเป็นปกตินะครับปกติไม่เสมอกันอันนั้นก็เป็น ส่วนที่ให้เราได้ศึกษาให้เข้าใจ